สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอ 1 คันนะครับ TNT 300 นะครับผมจากค่าย Benelli นะครับ คันนี้นะครับผมโอ้โห แม่เจ้าโว้ยนะฮะ เป็นปี 2019 นะครับโอ้โห แต่งสวยมากนะครับ มีของแต่งบ้างเล็กน้อย แต่ว่าผมว่ามันแต่งสวยมากนะครับ คันนี้นะครับโอ้โห ราคานี่ต้องฟังท้ายคลิปนะครับ โดนแน่นอนครับผมราคา คันนี้เนี่ยมือหนึ่งประมาณเกือบ140,000นะครับ มือหนึ่งเกือบ140,000นะครับ แต่ราคานี้ ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ140,000เลยนะครับผมอ่ะเรามาดูฮะ เรามาดูรอบคันกันครับผมBenelli นะครับ TNT 300 นะครับผม ดูรอบคันนะครับ ยางเหลือเยอะนะครับผม เบรกจานเบรกเนี่ยครับรอยจากโรงงานยังอยู่นะครับโอ้โห สวยจริงฮะนะฮะของแต่งก็จะมีเนี่ยครับ กาดหม้อน้ำนะครับผมกันล้มนะครับแล้วก็มีท่อ slip-on แต่งนะครับลั่นๆเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับผม แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์นะครับอันนี้มีชิลด้วยอัน นี้ผมไม่รู้ว่าแต่งมาหรือเปล่านะครับ <laughs> หรือแต่งมาหรือเปล่าแต่ว่ามันสวยดีนะครับโอ้โหถังนะครับถังสวยนะครับไม่ล้มไม่ชนนะครับไม่ล้มไม่ชนนะครับผมถังสวยครับ อ่ะโดยรวมอ่ะดูเต็มคันนะฝั่งนี้ โอ้สวยนะฮะดูเครื่องครับเครื่องยังใหม่อยู่เลยครับผมโอ้เครื่องยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะครับ เรามาดูนะครับผมยางหลังฮะดูยางหลังนะครับโอ้โหมีสติ๊กเกอร์แม็กด้วยนะครับโอ้โหติดสวยดีครับผมว่าสวยดีนะครับ จานเบรกก็ยังสวยอยู่ครับผมเรามาดูฮะรอบคันนะครับผมอันนี้เป็นท้ายเดิมนะครับ ใครอยากเอาไปแต่งเป็นท้ายสั้นก็หล่อๆเลยนะครับผม สเตอร์โซ่ก็ยังโอเคอยู่นะครับผมยังโอเคอยู่นะครับ ยังสวยอยู่นะครับผมเรามาดูเครื่องฝั่งนี้ครับผมเครื่องฝั่งนี้ครับดูครับโอ้โหนี่ เป็นไงกิ๊บกิ๊บเลยครับอันนี้ผมล้างแล้วโอ้โหกิ๊บฮะกิ๊บ โอเคฮะเต็มคันนะครับ เรามาฟังเสียงนะครับ เรามาดูระบบไฟกันฮะ รถคันนี้วิ่งมา 4,900 กิโลนะครับ 4,900 ตีไป 5,000 แล้วนะครับผม ตอนที่ผมได้มามัน 4,800 กว่านะผมก็ใช้งานบ้างอะไรบ้างนะครับผมเทสด้วยนะครับผมอ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยครับ บอกว่าเสียงลั่นมากนะเสียงลั่นมากนะสตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะครับผม โอ้ ท่อดูท่อฮะท่อโคตรลั่นเลยนะท่อ slip-on ด้วยโอ้โหโคตรลั่นลั่นมากนะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะด่าเอานะครับผม โอเคครับผม โอเคครับ ลองฟังราคานะครับผมคันนี้เนี่ยผมต่อพรบภาษีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ มารับไปก็ ไปใช้งานอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผม ครับคันนี้นะครับคันนี้สดอย่างเดียวนะครับผมสดอย่างเดียวนะครับราคานะครับฟังราคานะครับผมราคา 61,500 บาทนะครับใครอยากได้ราคาไหนมาคุยกันได้ครับผม มาดูรถแล้วชอบราคาคุยกันได้นะครับมาดูรถแล้วชอบราคาคุยกันได้ ร้านผมนะครับไม่ใช่แค่ห้ามคล่อมหรือห้ามอะไรนะครับผม ร้านผมนะครับ ไม่ร้านเนี่ยผมทำที่บ้านนะ <laughs> ที่บ้านผมนะครับใครมาดูรถที่บ้านผมผมให้เทสทุกคันนะครับ คุณจะต้องจ่ายเงินหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยคุณต้องได้ขับครับผมมาที่บ้านผมนะครับคุณต้องได้ขับครับคุณต้องได้ขับครับคุณต้องลองครับต้องลองเครื่องนู่นนี่นั่นครับในหมู่บ้านผมนะครับเนี่ยฮะหมู่บ้านผมเนี่ย ลูกค้าที่มาดูนะครับสามารถลองขับได้ทุกคันนะครับอยากขับคันไหน มาบอกผมได้นะครับ ลองขับนะครับผมไม่ห่วงนะครับผมไม่ห่วงนะมาลองขับครับถูกใจราคาคุยกันได้นะครับผมอ่ะฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ Bike Nice shop นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลาส300 cc นะครับของค่าย Benelli นะครับ TNT นะ300นะครับผม โอเคครับ Bike Nice shop ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับผม มีอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ